มาถึงช่วงนี้ครับ ไทยไทยมาร์เก็ตครับ เป็นเรื่องราวของสมุนไพร สมุนไพรไทยก็อยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการอบตัวอะไรแบบนี้ประคบตัวประคบร้อน
อืม ครับ
ห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะวันนี้เนี่ยมีสมุนไพรสูตรโบราณอีกหนึ่งแบรนด์ของสมุนไพรไทยเลยนะคะที่สำคัญเป็นของดีประจำจังหวัดของแพร่ด้วยไม่รอช้าเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักแบรนด์แบรนด์นี้กันนะคะกับโชคทวีโอสถต้อนรับนะคะคุณพี่กันหากาทองทุ่งเจ้าของกลุ่มวิสาหกิจโชคทวีโอสถนะคะวันนี้วิดีโอคอลอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
นะพี่กันหานะคะ
ส่งเสียงตรงมาจากเมืองแพร่กันเลยทีเดียว
เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่แพร่อากาศดีไหมคะ
ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ
เออ
ครับผมอ้าวแน่นอนอากาศดีก็ต้องคู่กับสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะเราเป็นเจ้าของแบรนด์โชคทวีโอสถนะเราวันนี้ขอบคุณมากที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราได้พูดได้คุยกันนะครับ เอาล่ะ
ค่ะ
วันนี้ที่ส่งมาก็จะเป็นสมุนไพรอบตัวเพื่อสุขภาพแล้วก็มีอีกหนึ่งชนิดก็คือลูกประคบนั่นเองนะครับ
อ่ะอันนี้ รูปประคบอันนี้ค่ะ
สอง สองชิ้นนี้นะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพูดกันก่อนเลยดีกว่า เล่าถึงจุดเด่นของเรากันก่อนดีกว่า พูดถึงลูกประคบก่อน
อืม
ค่ะลูกประคบนี่ของเราก็ผลิตจากสูตรตำรายาโบราณนะคะมันก็มีสูตรเฉพาะตัวของเรานะคะเกี่ยวกับวัสดุที่การใช้มาทำลูกประคบค่ะมันก็มีไอสมุนไพรพื้นบ้านนะคะอย่างเช่นกระดูกไก่ดำอย่างเงี้ยกระดูกไก่ขาว
อื
อันนี้เป็นต้นพืชนะคะไม่ใช่สัตว์นะคะ
ม อ๋อ
อ่า
ค่ะแล้วก็มีแล้วมีไพลค่ะไพลนี่เป็นหลักสำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไอเสี้ยนผีก็คือเป็นสูตรที่คือท้องถิ่นเรามีเยอะค่ะแล้วก็มันเป็นสูตรที่เราใช้มานานที่สืบต่อกันมาค่ะแล้วมีตัวอื่นอีกเยอะเลยที่เราใส่เข้าไปเพราะว่าสรรพคุณเรื่องของยานี่เกี่ยวกับการแก้ปวดเมื่อยโดยตรงเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม
อื
ของเรา
อ๋อสำหรับคนที่แบบปวดเมื่อยตามเอ่อร่างกายต่างๆ
ม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะปวดเมื่อยหรือว่าเป็นลักษณะพังผืดเนาะพังผืด
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เป็นไอ้กล้ามเนื้อแข็งเนี่ยค่ะของเรา
ครับผม
ค่ะ
นี่เราจะใช้ไอ้พืชสมุนไพรอย่างเช่น กระดูกไก่ดำนี้ดีมากนะคะเกี่ยวกับการทำไอแก้ปวดเมื่อยแล้วก็ของเราก็มีแหล่งวัตถุดิบด้วยแล้วก็อย่างไพรเนี่ยค่ะไพรนี่เราก็มีมีเยอะเนาะชาวบ้านเรามีกลุ่มรัฐวิสาหกิจที่ชาวบ้านเขาปลูกแล้วเอามาขายให้เราเนาะตะไคร้
ครับ อืม ครับผม
มะกรูดแล้วก็มีหลายตัวเนาะค่ะ
อืม แสดงว่าวัต วัต วัต วัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยนะครับ นำมาผลิตเนี่ย ก็เป็นวัตถุดิบที่มาจากแหล่งชุมชนของพี่กัณหาเองเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะใช่ค่ะของแหล่งที่ไอชาวบ้านเขาหามาขายให้เพราะเราต้องการอะไรเราก็ให้เขาปลูกหรือเขาบางครั้งมันจะออกตามไร่นาไม่มีค่ะมัน
อืม
ค่ะ
ครับผม
มันมีพื้นที่ของเรามันมีอยู่เยอะค่ะ
อืม นะครับกลิ่นหอมมากครับพี่หนอน
อืม ค่ะ ใช่ไหม
พี่กัณหา
ทีนี้วิธีการใช้ลูกประคบนี่ต้องใช้ยังไงคะบางคนอาจจะกังวลว่าแบบเอ๊ะมันจะใช้ยากหรือเปล่าเราจะต้องไปร้านนวดไปให้ช่างไปให้หมอนวดเขาทำให้หรือเปล่า
เออ เออ
ค่ะของเรานี่ที่เราพูดถึงนี่เป็นลูกประคบแห้งนะคะจริงมันมีลูกประคบสดด้วย
อ๋อเหรอคะ
ลูกประคบแห้งนี่ค่ะแห้งนี่เราจะต้องเอาไปแช่น้ำสักหนึ่งนาทีหนึ่งหรือสองนาทีเนาะให้
อ่า ค่ะ
ให้มันมันอิ่มน้ำหน่อย
อืม
ปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามานึ่งนึ่งหรือบางคนก็เอาเวฟนะคะ
เข้าไมโครเวฟได้
อืม
เอา
เลย
ค่ะสักนาทีสองนาทีถ้าเวฟนะคะแต่ถ้านึ่ง
โอ้แป๊บเดียว
อืม
นึ่งนึ่งก็นึ่งประมาณห้านาที
ค่ะ
ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ค่ะ
อืม
อืมหลังจากนั้นก็คือพร้อมใช้งานเลยเหรอคะ
ค่ะทีนี้นึ่งแล้วทีนี้มันร้อนนะการนึ่งลูกประคบนี่จะต้องสองลูกนะคะใช้สองลูกเพราะว่าเราจะใช้ลูกหนึ่งยังนึ่งอยู่อีกนึ่งเพราะว่าอีกลูกหนึ่งเราก็ต้องเอาไปจ้ำที่เราบริเวณที่เราต้องการที่ว่าจะให้เขาคลายหรือบริเวณที่ประคบนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อย่าง ไอเวลาเราเอาออกมาเราก็ต้อง test ก่อน test test ความร้อนของไอการผิวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ผิวว่าความร้อนเราก็เอาไปจ้ำค่ะจ้ำ test นี่ก่อนแล้วก็ถ้าร้อนมากเราก็อาจจะใช้ผ้าขาวบางหรือผ้าขนหนูบางรองก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปจ้ำบนแล้วก็ค่อยก่อนไอ test ถึงผิวผิวของไอลูกค้าผู้มานวดนะคะผู้มา
ครับผม
อื
ประคบนะคะ
ม
เราต้องจ้ำเวียนไปเวียนมาจ้ำจ้ำยกจ้ำยกนะคะก็คือ
ค่ะ
อืม
กำหนดลมหายใจแล้วก็ตามที่เราต้องการที่จะคลายในจุดที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะค่ะ
อื
เออ
มนะครับ
ฟังดูเราก็ทำเองได้ไม่ยาก
ใช่ แล้วลูกประคบ
เนาะ
หนึ่ง หนึ่ง ชิ้นเนี่ยนะครับ มันสามารถใช้ได้กี่ครั้งอะครับ?
อ๋อถ้าเราทำเสร็จละแต่ของเรานี่จุดเด่นของเรานี่เราเรามัดแน่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราเราเรามัดแน่นคือของเราไม่ยุเยะ
ไม่โยเย
ไอ้ลูกประคบวัสดุที่เราใช้มาเนี่ยเราจะต้องเอามาบดย้ำบดย้ำให้เขาดูแบบลักษณะบดย้ำบดหยาบเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเวลาเรามัดมันมันมันจะแน่นมันไม่ยุเยะทีนี้เวลาเราใช้ของเราใช้ได้ประมาณเจ็ดครั้งนู่นค่ะ
อ
โอ้ เจ็ด ครั้งคุ้
ใช้
ืม
มมาก
ปุ๊บเสร็จแล้ว ก็ให้ให้มันความร้อนที่ที่เราจ้ำจ้ำไปเนาะมันก็คลาย
ค่ะ
คลายปุ๊บ คลายปุ๊บเราก็ถึงเอามาเก็บเก็บใส่ห้องฟิตตู้เย็นไว้เลยค่ะ
อ๋อถ้าเวลา
ฟรีซตู้เย็นได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใส่ใส่ในห้องฟิต
เราจะใช้เราก็ไปเอาออกมาจากช่องฟรีซใช่ไหมครับ แล้วก็เอามา
อ่า
ค่ะเลยใช่
อุ่น
อุ่น
เวฟหรือนึ่งก็ได้
เออ
เนาะใช้ได้เจ็ดครั้งต่อหนึ่งลูกนะคะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ของเราขายไม่แพงนะคะเพราะเราก็ถือว่าเราจะช่วยงานให้ชาวบ้านมีงานทำด้วย
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็อย่างลูกประคบที่เดี่ยวไม่ได้บรรจุในกล่องเราขายลูกละหกสิบห้าบาท
อ่ะ แบบนี้
แล้วก็บรรจุในกล่องเอ่อเราขายแปดสิบห้าบาท
ถูกมาก อ่ะ
แล้วก็บรรจุสองลูกก็ขายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาท
อา อ๋อ
โอ้เพราะฉะนั้นจริงๆแนะนำเหมือนกับว่าสองลูกดีกว่าเนาะ
ค่ะส่วนมากถ้าใช้ต้องใช้สองลูกแล้วก็ที่ราคาแตกต่างกันบางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาต้องการลูกกี่กรัมลูกร้อยยี่สิบกรัม
อืม
อ๋อ
ลูกร้อยห้าสิบกรัมลูกสองร้อยกรัมมันก็จะมีราคาแตกต่างกันไปค่ะ
อ๋อ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม ๆ ไม่ ไม่ ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ราคาลูกเดี่ยวอะ หกสิบห้าบาทเท่านั้น
หกสิบห้าคือ
ค่ะ
เองอะ
ลูกเดียวเนี่ยราคาดีมากเลย
ใช่ แล้วก็ใช้ได้ต้อง เจ็ดครั้งแน่ะ
เจ็ดครั้ง
ของของเราเป็นผู้ผลิตโดยตรงแล้วอย่างอย่างพี่นี่พี่ก็เป็นวิทยากรสามารถสอนให้ให้คนที่เขาต้องการไอศึกษาความรู้เรื่องนี้นะพี่ก็ให้ความรู้เขาอยู่บางครั้งทางหน่วยงานราชการเขาก็ไปติดต่อพี่เป็นวิทยากรสอนชาวบ้านแบบช่างงานเสริมอะไรเนี้ยพี่ก็ไปค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับผม
ค่ะอันนี้ถ้าเกิดสนใจลูกประคบก่อนเนี่ยซื้อได้ที่ไหนคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็สามารถในในเพจของพี่เนาะโชคทวีโอสถมีหรือว่าจะสั่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะใน
อ่า ค่ะ
ครับ
ในอะไรนะห้อง Shopee ของไปรษณีย์
อ๋อเหรอ
มีค่ะ
Shopee ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับร้านค้าของทางไปรษณีย์ไทยโชคทวี
อา
ค่ะก็มี
โอสถของเราก็ร่วมอยู่ด้วย
ใช่มีมีมีของทางไปรษณีย์นะที่เป็นที่เราเข้าไปในห้องที่ออนไลน์ขายของค่ะมีค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อห้องช้อปปิ้งของทางไปรษณีย์ไทย
ส่งฟรีด้วย
เออ
อ๋อโอเ
นะ
ส่งฟรี
ค
ครับ
ด้วย
ค่ะหรือไม่ก็ง่ายๆเนาะเข้าไปที่เพจ Facebook โชคทวีโอสถดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
สมุนไพรที่ผลิตโอสถก็จะมีก็ทักมาสนใจบางครั้งคนต้องการราคาส่งหรือร้านนวดต่างๆถ้าเอาเป็นเยอะนี่พี่ก็จะมีราคาส่งเรทของราคาการคือบางคนเขาซื้อซื้อไปเป็นติดแพ็กเกจเขาเองหรือว่าร้านนวดค่ะซื้อยี่สิบลูกห้าสิบลูกเนี่ยโทรมาหาเราได้เลย
อ่าอ่า ค่ะ ก็ได้เรทราคา
อ๋
พี่ก็จะมี
พิเศษ
อ
ราคา
ใช่ไหมคือคนทั่วไป
อืม ๆ ๆ
เออ
ก็ใช้ได้หรือว่าพวกเจ้าของธุรกิจที่เป็นร้านนวดก็ใช้ได้
ครับ
นะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของยาสมุนไพรลูกประคบน่าสนใจมากๆน่าใช้มากๆขยับไปที่สมุนไพรอบตัวเพื่อสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะพี่กันหาคะตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าฮิตมากเลยของทางโชคทวีโอสถมันมีประโยชน์อย่างไรใช้ยังไงให้พี่กันหาช่วยอธิบายหน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะก็สมุนไพรอบตัวนี่อบตัวนี่มันเป็นไอเขาเรียกว่าภูมิปัญญาที่ท้องถิ่นเขาจะนิยมกันเนาะไอในการอบตัวนี่มันจะช่วยให้เลือดลมเดินดีแล้วก็ขับสารพิษค่ะบางครั้งนี่มันก็เหมือนกับ เอาเรื่องไอผิวพรรณน่ะบางครั้งผิวพรรณนี่มันจะขจัดเนาะขจัดผิวพรรณเซลล์อะไรที่เกี่ยวกับความ ไอ อันเนี้ยผิวพรรณถ้าคนไหนที่อบนะผิวพรรณก็จะดี แล้วก็
อ
อืม
หน้าตาก็จะผ่องใสบางครั้งหน้าเป็นฝ้าหรือว่าเลือดลมไม่ดีบางครั้งมีอาการปวดหัวมันก็เหมือนกับ
ืม
ไอ เขาเรียกว่าเลือดหมุนเวียนไม่สะดวกนี่นะคะเออมัน
ครับ
ค่ะ
อบนี่มันจะช่วยได้บางครั้งเป็นระบบหายใจแบบหืดหอบอะที่หายใจไม่โล่ง
ค่ะ อ่า
แล้วบางครั้งเขาก็มาอบอบแล้วคือมันก็ต้องมีวิธีเนาะอบ
อืม
อืม
สูดหายใจไปแล้วก็ออกมามันจะมีของเรามันจะมีอะไรนะประตูให้หน้าโผล่มาด้วยค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
อืมค่ะ
อ๋อพี่พี่กันหากำลังกำลังกำลังพูดถึงเอ่อที่โชคทวีโอสถใช่ไหมที่นั่นเนี่ยมีมีห้องอบด้วยใช่ไหมครับ
มีมีห้องอบห้องของเราทำอยู่แล้วถ้าสนใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าเราอบยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเพจของโชคทวีโอสถได้จะมีกิจกรรมที่เราทำอยู่ค่ะ
อื ม อ
อืมื
ม
นะฮะ
อ๋อ
มีอบมีนวดค่ะที่บ้านเราก็มีนวดด้วยถ้าคนไหนต้องการนวดประคบก็มาได้ค่ะเรา
อืม
โอ้ดีจัง
ทำให้
ดีเนอะดีเนอะ
สมมติแบบไปเที่ยวแพร่อะไรอย่างเงี้ยนะแวะไปหน่อยแวะไปโชคทวีโอสถหน่อยก็จะไปอบตัวไปประคบตัวไปนวดตัวได้เลยอ่ะตอนนี้กำลังขึ้นภาพอยู่ค่ะพี่กันหาก็เป็นภาพของทางที่โชคทวีโอสถเนอะอันนี้เป็นเหมือนกับการอบ
ครับ
ไอ้น้ำมีประตูอย่างที่พี่เขาบอกเลยว่ายื่นหน้าออกมาได
ค่ะ
้
ใช่นะฮะก็คือ
ค่ะ
อืม
ด้านหลังที่ พี่กันหากำลังนั่งละเอ่อคุยอยู่กับเราตอนเนี้ยเนอะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าลูกค้าก็เพิ่งออกจาก
เป็นห้อง
ออกจากร้านของเราไปใช่ไหมฮะ
ค่ะลูกค้าเขาก็มาวันนี้ก็มามาเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
อ
อ๋
ส่วนมากจะเป็น
ืม
อ
ลูกค้าที่เขาแบบบางคนเขาก็แบบรักษาสุขภาพเนาะเขาไปออกกำลังกายมาละแล้วเขาก็มาอบด้วย
อืม
โอ้โอ้
อ่าเขาก็
อืม
เลิศเนาะ
ตอนเช้าก็ยังมีเลยตอนเช้านี่เขาไปวิ่งออกกำลังกายแล้วปุ๊บ
หรอคะ
เสร็จแล้วเขาก็โทรมาเออจุดให้ด้วยนะเขาก็
เออ
มา
อื
มาไออบแล้วเขาสบายตัวเขาก็
ม
จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ
เออ
นี่ไงคือช่วยในเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายหลายระบบเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างนี้ในการที่เราไปไปอบที่ ที่ห้องอบของพี่กันหาเนี่ยครับต้องใช้เวลาในเรื่องของการอบนานสักประมาณเท่าไหร่อะครับ
อ๋อค่ะการการอบตัวนี่ถ้าไอทั่วไปแบบแบบคนธรรมดาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เราจะให้สามสิบนาทีอย่างเช่นเข้าสิบห้านาทีแล้วก็ออกมาพักก่อนแล้วก็ค่อยเข้าอีกสิบห้านาที
อ
อืม
บางคนเขาร่างกายเขาชินคือเป็นลูกค้าประจำที่เขาไอ
ืม
แข็งแรงนี่นะเขาก็จะเข้าไปเลยสามสิบนาทีแ
อ๋อ
อ๋อ
ต่ส่วนมากเราจะแนะนำให้ออกมาก่อนสิบห้านาทีแล้วออกออกมาแล้วค่อยเข้า
อ
แต่ถ้าเป็
อืม
ืม
นอย่างนักมวยนักนักกีฬาโอ้ยอันนี้เขา นักฟุตบอล
เขารู้อยู่แล้วเนาะเออ
อันนั้นเขาเป็นชั่วโมงนะครับ
อยู่สามวันเลย
เป็นชั่วโมงนั้นเขาร่างกายเขาฟิตแข็งแรง
อ๋อเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง
เออ
เนาะแต่ถ้าคนธรรมดานี่ต้องไม่ให้เกินสามสิบนาทีเลย
อืม ประมาณนั้น
อืม
นะอ่ะที่
ค่ะก็ ก็พี่ก็จะแนะนำให้เขาสิบห้านาทีออกมาพักแล้วค่อยเข้าสิบห้านาทีค่ะ
พัก อื ม
อ๋อ
อันนี้คือไปที่ร้านนะแต่ถ้าเกิดลูกค้าหรือว่าแฟนรายการของเราดูอยู่ตอนนี้พี่กันหาคือแบบไม่สามารถไปแพร่ได้ไปไม่ได้ไม่สะดวกแต่อยากจะได้สามารถเอาไปอบเองที่บ้านได้ไหมอะคะ
อืม
มีค่ะของเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เราที่ลูกค้ามีตู้อยู่แล้วเขาต้องการทำส่วนตัวของเขา
อืม
เราก็จะมีมีไอจำหน่ายให้นะคะเพราะว่าของเรานี่เป็นสูตร
อื ม
ดั้งเดิมจริงๆเลยที่ไอมาจากสืบต่อกันมาเนาะจากที่ตำราโบราณแล้วทีนี้อย่างร้านเสริมสวยบางร้านเขาก็ซื้อของเราเป็นกิโลนะ
ครับ อืม
อ๋
ครับ
เป็นกิโล
อ
เอาเป็นเอาหัวยาเขาเรียกว่าหัวยาอย่างอย่างตัวนี้เนาะตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้นี่ทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าลมผิดเดือนเนาะอ่า
อืม
ทางถ้าสมมุติเราจะแปลเป็น ภาคกลางก็เลือดลมไม่ปกติเนาะค่ะ
อ
ครับผม
อันนี้จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะเราจะใช้
ืม จ้ะ
อ๋อเขาก็ซื้อเป็นแบบนี้ได้
ของเรานี่อันนี้สมมุติว่าใช้สาม ช้อนอันนี้หนึ่งช้อนค่ะ
ผสม
ของเรา
อ๋อ
กัน
จะเป็นอย่างนี้
สามต่อหนึ่งนะ
ค่ะสามต่อหนึ่งแต่ที่นี้
อืม
อืม
ถ้าถ้าต้องการสะดวกที่เราผสมแล้วเราก็ใช้แบบที่ส่งไปให้
แบบนี้เลย
ที่เป็นกล่องค่ะอ่าใช่มันจะมีสาม
อ๋อแบบนี้ที่สำเร็จใช้ง่าย
อ๋อสำเร็จไปแล้วพี่กันหาครับ
แต่แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่สำหรับคนที่ต้องการประหยัดหน่อย
อ่
อ่าอ่า
คือ
า
อ่าไปผสมเอง
เขาทำบ่อยเนี่ยแล้วก็ร้านเสริมสวยบางร้านเนี่ยอย่างมีแล้วมีหลายเจ้าเลยที่เขามาสั่งของเราค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะ
ครับผมแล้วถ้าสมมุติลูกค้าซื้อไปแล้วไม่มีตู้อบเราทำไงมันมีวิธี
ก็
จัดการอีกไหมฮะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วนะการอบยามันง่ายๆนะเราใช้พนักเก้าอี้ก็ได้
อ่ะ
อ๋อ
สมมุติว่าพนักเก้าอี้สอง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 ตัวเนาะเอามาชนกัน
ครับ
แล้วเราใช้ผ้าปูที่นอนคลุมเลย แล้วเราก็นั่งนั่งอะไร ไอเขาเรียกว่าม้าเล็กๆเนาะไอเก้าอี้นั่งเล็กๆเนาะ
อ๋อเหมือนสร้างเหมือนสร้างกระโจมขึ้นมา
อ๋อ
อ่าแล้วก็คลุมนะคลุมอย่างนี้แล้วก็หม้อหุงข้าวร่อนใช่ไหมคะ
อ๋
ครับ
ก็เอออ่า
อ
ใส่
โอ้
เลิศ
ง่ายๆไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องผ้าหนา
อันนี้อันนี้รุ่นเก่ารุ่นเก่าเออ
ใช่ไม่ไม่ต้องผ้าหนานะใช้ผ้าปูที่นอนเราเลยค่ะ
นึกถึงอะไรรู้ไหม
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
นึกถึงบ้านไหน
อืม
มันก็จะโปร่ง
มีเต็นท์เนาะ
เออเต็นท์ได้เต็นท์ได้ไหม
เต็นท์เนาะ ได้ไหมได้ไหมเต็นท์ที่เอาไปออกแคมป์
เต็นท์นี่ที่ว่าเต็นท์เต็นท์นี่มันมันก็บางครั้งนะมันต้องมีที่ระบายออกนะ
อ๋
อ๋อใช
มีมี่ มีข้างมันอันนี้เกินแต่ถ้าสมมุติว่าเต็นท์นี่ได้นะแต่เราที่ข้างหน้าเต็นท์มันจะเป็นแบบตะข่ายใช่ไหม
อ อ่ะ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 
อ๋อ
ได้ได้โอเคได้เลยเต็นท์แล้วก็
ต้องมีที่ระบายหน่อย
เออเออ
เดี๋ยวเราไม่ต้องปิดมิดนะเรามีตะข่ายอยู่ข้างหน้าเนาะอ่าใช่
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไม่ไหว
ปิดมิดเดี๋ยวมีปัญหาเนาะ
เออดีก็เท่ากับว่าคนธรรมดาอย่างเราๆที่ไม่ใช่เป็นร้านเสริมสวยไม่ใช่เป็นร้านนวดอะไรใดๆก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของโชคทวีโอสถได้
อืม อืม
นะคะดีมากๆเลย
ค่ะ
เนาะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของราคา
ได้สำหรับตัวสมุนไพรอบตัวเท่าไหร่คะพี่กันหาคะ
อ๋อเพื่อถ้าเป็นถ้าเป็นกล่องกล่องแบบที่ที่ส่งไปให้ให้นะคะ
อ่าอ่ะ
ก็กล่องละร้อยห้าสิบบาทบรรจุสามสามซอง
สามซองใช้ได้สามครั้ง
แต่แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ไอซองนี้บรรจุสองร้อยห้าสิบกรัม ซองนี้หยดบรรจุอยู่หกสิบกรัมก็สามร้อยอันนี้เท่ากับสามร้อยสิบกรัมตัวนี้ชุดหนึ่งสองร้อยสามสิบห้าเราก็โปรโมชั่นเหลือสองร้อยบาทค่ะตัวนี้นะ
อืม
อืม
ตัวนี้ก็อันนี้ได้เยอะนะได้เยอะมาก
ค่ะคุ้มเลยเหมาะกับร้านค้าต่างๆเนาะ
คุ้มมาก คุ้มมาก
ค่ะ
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 ต้องต้องบอกว่าการอบสมุนไพรอะไรแบบนี้เราก็เคยได้ยินมาตั้งแต่เราเด็กๆเนอะตั้งแต่โบราณโบราณเลยทีเดียวนะคะถือว่ามีประโยชน์มากๆทีนี้จริงๆแล้วอ่ะพี่กันหา
ครับ
การอบตัวด้วยสมุนไพรแบบนี้เนี่ยเขาเหมาะกับคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่ามีข้อห้ามข้อจำกัดที่คนกลุ่มไหนห้ามใช้ไหมคะ
ค่ะก็การอบสมุนไพรมันก็มีมีมีทั้งคุณทั้งโทโทษเนาะ
ค่ะ
ค่ะอย่างอย่าง เราทั่วไปเนี่ยอย่างอย่างพี่บอกว่าเราอย่าอบเกินสามสิบนาทีถ้าเราเนี้ยบางคนก็ บางคนคิดว่ามีอาการปวดหัวเนี่ยเราจะมาอบไม่ไม่ได้เราต้องดู
อืม
ครับ
ก่อนว่าเรามีความดันืไหมเราต้องดูดูว่าเรามีความดันถ้าความดันสูงนี่ไม่ได้เลยค่ะต่ำสูงเราไม่ให้อบค่ะเราจะให้คนปกติอบ
อ ม อ๋อ คนปกติ
แล้วบางคนคนไอฟื้นไข้นี่ก็ไม่ได้นะ คน
อืม
อืม
ที่เป็นประจำเดือนก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ส่วนมากนี่กลุ่มลูกค้านี่จะเป็นหญิงหลังคลอดคลอดนี่เราจะต้องให้เขาอยู่ประมาณถ้าผ่าตัดก็ประมาณเดือนครึ่ง
อื
ค่ะ
อะนะ
ม
แต่เราก็ต้องอยู่ในในการควบคุมคือดูแลเขาให้เข้าออกสิบนาทีสิบห้านาทีดูแลแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ คนทั่วไปอย่างอย่างเช่นน้องคนสวยสองคนเนี่ยนะคะ ก็สามารถมาอบได้คือเราเราไม่ได้มีโรคอะไรเราอบเพื่อให้เลือดลมดีแล้วก็จากนั้นผิวพรรณเราก็จะดีเพราะว่าคนปกติทุกเจ็ดวันเซลล์ผิวเราจะผลัดเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เนาะการที่เราอบก็เหมือนเราไปกระตุ้นอย่างอย่างคอร์สขัดผิวเนี่ยเขายังให้
อืม
ค่ะ
เราอบตัวก่อนการอบตัวเพื่อเปิดเปิดรูขุมขนนะเปิดนะบางครั้งไอเชื้อโรคอะไรก็
อืม
ขัดผิวอะไรมันก็จะออกมามันก็ได้ง่ายค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ
ความดันเบาหวานเบาหวานไม่ให้อบ
มัน มันมีทั้ง อืม
โอเค
อ๋อเหรอครับ เพราะฉะนั้นมันมีในเรื่องของ
ค่ะคนที่เป็นเบาหวาน
ประโยชน์ก็มีในในเรื่องของข้อควรระวังก็มี เพราะฉะนั้นอยากให้พี่กันหาการันตีหน่อยในเรื่องของความชำนาญของโชคทวีโอสถเนี่ยบางครั้งที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ๆของเราก็ได้
ใช่ใช่ อืม
เขาจะมั่นใจยังไง เชื่อใจยังไงสำหรับการใช้บริการกับเอ่อโชคทวีโอสถนะครับพี่กันหา
ก็ถ้ามาเราก็ถามเนาะถามว่าพี่เป็นอะไรมั่งก็
อืม
ไอถามว่า ไอ มีโรคประจำตัวอะไรที่เราจะให้เขาใช้บริการได้ไหม
ค่ะ อืม
เราก็ต้องดูตรงนี้ก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็จากนั้นก็คือคือการอบไอ้น้ำนี่ส่วนมากก็คนสุขภาพดีทั้งนั้นแหละมา
อืม
อ๋อเหรออืม
<laughs> คนรักสุขภาพ มาแล้วก็ของเรานี่เราทำมานานละดั้งเดิมมาหลายปีละไอ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากก็เขาก็จะรู้จักกันในนามของร้านโชคทวีการอบไอ้น้ำเขาก็จะมา
อ่า
อ๋อ
กันเยอะค่ะก็
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นมั่นใจ
คือทำทำมานานละค่ะทำมาเนิ่นนานละ
อือหือ
การันตีละค่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการันตีได้
อยู่
มั่นใจได้เมื่อไปโชคทวีโอสถนะคือ
ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่หรือว่าตัวพี่กันหาเองก็จะให้คำแนะนำที่ดีได้
อย่าง
ครับ
อย่างอย่างพี่นี่ก็ไอไอเป็นเภสัชกรรมแผนโบราณแพทย์แผนไทย
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ สาขาสาขาเภสัชกรรมแผนไทยแล้วก็สาขาผดุงครรภ์
<laughs> ค่ะ
อ๋
ไอ
อืม
อ
ผดุงครรภ์ไอพี่ก็มีใบประกอบโรคศิลป์ไอการของแพทย์แผนไทยค่ะ
อืม ค่ะเอ๊ะ
โอ้โ
นี่ก็
อย่างนี้การอบตัวพี่พี่กันหาแนะนำว่าทำหลังคลอดอีกช่วงระหว่างคลอดไม่ควรทำใช่ไหมคะ
ฮ
ก็ถ้าคลอดคลอดปกติที่คลอดคลอดเองเนี่ยนะเราก็จะให้ประมาณยี่สิบห้าวันขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะต้องให้ฝีเย็บไอสนิทก่อนหรือว่าให้นิ่งก่อนถ้าผ่านี่จะต้องให้ประมาณสี่สิบห้าวันเนาะ
อืม อ่ะเห็นไหมก็มีคำแนะนำ
ก็ต้อง
เออ ๆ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 
ต้องให้เดือนครึ่งเนาะเดือนครึ่งถึงให้มาอบได้เนี่ย
เออ
อื
ค่ะ
อ่ะ
ม
ก็อย่างมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของไอบรรพบุรุษเราแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เขาได้ไอการันตีได้ได้
ผม
mark ไว้แล้วว่าตรงนั้นเป็นอย่างนั้นควรทำตรงนี้อย่างคนคลอดลูกเนี่ยบางครั้งนี่ผิวนี่มันจะย่นเนาะ
อ่าอ่า ใช่
ครับ
ย่น
ใช่ใช่
ผม
ย่นแล้วผิวจะดำหน้าท้องเนี่ยในการอบมันก็จะ
อืม
อืม
ช่วยให้ขจัดไอ้ดำๆออกไปได้นะคะ
อื
อืมสำหรับ
นี่ก็
ม
คุณแม่เพิ่งคลอดบุตร ก็ถือโอกาสดูแลตัวเองตรงนี้หลังคลอดได้ ด้วยได้เลยเนาะ
ใช่
สุขภาพดีด้วย
นะคะ ถูกต้องนะแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะโชคทวีโอสถยังมียาสมุนไพรอีกมากมายหลากหลายเลยถือว่าเป็นคลังยาเป็นคลังสมุนไพรเลยก็ได้นะคะซึ่งถ้าเกิดแฟนๆรายการชมอยู่ตอนนี้อยากจะแบบพุ่งมุ่งหน้าตรงไปเลยที่โชคทวีโอสถเนี่ยนะคะสามารถไปได้ยังไงหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ได้ยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ยาลิสีดวงของเรานี่ไอใช้ดีมากเลยค่ะ
นี่
มาสนใจดูใน
ค่ะ
น้องไอซ์มองพี่ทำไมวะ
เพจได้นะคะ ก็มาที่ถ้ามาสมมุติว่าจะมาเนาะมาไอจังหวัดแพร่เนี่ย
ค่ะ
ไอลงลงขนส่งเนี่ย ถ้าต้องการมาหาเราก็โทรหาเราได้นะ เราก็มีรถไปรับให้ได้
ครับ
น่ารักจัง
แล้วก็ ค่ะ มีมีรถไปรับได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หาได้
อืม
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอจีจีอะไรจีจี
จีพี เอส
จี พี เอส
พี เอส จี พี เอส อะมาถึงร้านโชคทวีโอสถเลยค่ะ
Google Map ปักหมุดได้เลย
Google Maps ปักหมุดได้เลยเซิร์ชว่าโชคทวีโอสถนะ
ค่ะค่ะ
เจอเลย
อืม
โอเค
อืม
อา นะครับ
เลิศ
เอ่อ พี่กัณหาครับ เมื่อสักครู่นี้พี่กัณหาพูดว่ามียาแก้ริดสีดวงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
โอ้ ทีมงานมองหน้าผมเต็มเลยครับ
ที่สีดวงทวาร ของเรา ของเราจะมีจะมียาริดสีดวงยาขับลมเพราะว่าของแผ่นโบราณของเรามีเลขทะเบียน
อยากได้ยาขับลม
เออดีดีดี
ยาหมดเลยนะคะ มีเลขทะเบียนยาหมดค่ะ
อืม โอ้ดีมากเลยครับดีมากครับ
เออเออเออเนาะ
อืมเลขทะเบียนยา
ค่ะอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สมุนไพรไทยของคนไทยนะเป็นของดีเมืองแพร่ด้วยนะคะโชคทวีโอสถที่เรานำมาให้แฟนๆได้รู้จักกันในช่วงไทยไทยมาร์เก็ตในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆ
ครับผม
จากฝีมือของคนไทยนะคะที่เราต้องช่วยกันสนับสนุนสืบสานกันต่อไป
ครับ
นะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าพี่กันหามีมาแจกคุณผู้ชมกันด้วยนะคะเป็นเป็นแบบคู่ เป็นคู่อ่ะแจกกันสองรางวัลนะคะซึ่งใครอยากได้กันไปนะคะก็อย่างเคยเลยค่ะเข้าไปที่เพจไทยไทยมาร์เก็ตนะคะกดถูกใจเพจกันไว้ก่อนหลังจากนั้นก็
อ่า ครับผม
inbox เข้าไปนะคะพิมพ์คำว่าโชคทวีโอสถ
อืม
แค่นั้นเลยเดี๋ยววันนี้แจกไปทั้งหมดสองรางวัลอย่าลืม ระบุชื่อที่อยู่นามสกุลในการจัดส่งสินค้าด้วย
ครับผม
นะคะ
อ่ะวันนี้เรียกได้ว่าได้รับความรู้ใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ได้รู้ประโยชน์ถึงสมุนไพรนะก็เป็นภูมิปัญญาของไทยซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ
จ้ะ อือหือ ค่ะ
ถ้าหยิบมาใช้เมื่อไหร่แล้วมันก็ได้กลิ่นหอมแล้วก็สุขภาพที่ดีด้วย
เนาะ
เอางี้เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยให้พี่กันหาสรุปให้เราอีกนิดนึงพูดถึงแบรนด์โชคทวีโอสถให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ของเราได้เต็มที่เลยครับ เชิญครับ
ค่ะของเราก็มีสมุนไพรหลายตัวนะคะที่ทำมาจากสูตรตำรายาโบราณนะคะของเรายังเป็นโอท็อปห้าดาวของจังหวัดแล้วก็ไอ้วันนั้นก็ไปรับแบรนด์จังหวัดมานะคะมีไอ้สมุนไพรหลากหลายแล้วก็ถ้ามาจังหวัดแพร่สามารถมานวดเพื่อสุขภาพที่ร้านโชคทวีโอสถแล้วมาอบไอน้ำหรือหรือมาดูต้นสมุนไพรเพราะว่าอย่างอย่างแฟนนี่นะเป็นเป็นหมอเนาะไอคุณทวีกาทองทุ่งเนี่ยเขาจะเป็นไอเขาเรียกว่าหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเขาจะมีต้นสมุนไพรหลากหลายเกี่ยวกับไอ
อืม ค่ะ
ไอต้นในในไอ คัมภีร์โบราณนะเขาก็จะเอามาปลูกที่บ้านื
อ ม
ก็ตอนนี้เราก็เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับด้านสมุนไพรนะคะทางไอมหาวิทยาลัยชุมชนอะไรนี่เขาก็มาให้มีคนมาจัดการดูงานก็สามารถเชิญชวนไอ คนที่สนใจสมุนไพรทั้งหลายนะคะก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราฝากช่องทางไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง หรือว่าที่ Facebook สมุนไพรโชคทวีโอสถจังหวัดแพร่โชคทวีโอสถแพร่นะคะก็ Facebook นี้เข้าไปกันได้เลย
ใช่ครับ วันนี้ได้รับความรู้มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณเนาะ
ขอบคุณพี่กันหามากๆนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นสินค้าดีๆอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่น่าสนใจมากๆลูกประคบและสมุนไพรอบตัวที่คุณสามารถซื้อเอาไปใช้ที่บ้านทำที่บ้านก็ได้
ใช่แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะครับ
จริงๆ
เนี่ย น่ามีติดบ้านไหมนะ
เนาะ
เอ อเนี่ยคุณปวดเมื่อยบ่อยๆคุณต้องมีนะครับคุณหนอน
จริงฉันก็อยากจะอบตัวด้ว
พูดเลย <laughs> นั่นไงนั่นไง
ยต้องมีทุกอย่างทุกสิ่งแล้วคุณก็ต้องมียาฤาษีดวงทวารด้วย
ต้องมีติดบ้านด้วยแล้วคุณผู้ชมเขามันช่วยในเรื่องของระบายยาระบายด้วยนะเออเพราะฉะนั้นสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
เออ
สั่งซื้อกันได้ผ่านทางช่องทางทาง Facebook นะครับโชคทวีโอสถแพร่นะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง นะครับผม
ใช่แล้วค่ะส่วนสำหรับท่านใดนะคะมีสินค้าดีๆแบบนี้หรือว่าเป็นผู้ประกอบการค่ะเรายินดีเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้นะคะสนใจค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะในช่วงของไทยมาร์เก็ตแบบนี้ค่ะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ที่ แอท ไทยมาร์เก็ต หรือว่า Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตภาษาไทยและไทยไทยมาร์เก็ตภาษาอังกฤษหรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaithaimarket ดอท คอม ค่ะ